โอเค สวัสดีครับ อยู่กับ anime HIME ช่วง Data Character Gundam กันนะครับผม ในครั้งนี้เราก็จะอยู่กับ Mobile Suit ของซีรีส์มูนกันบ้าง ตัวล่าสุดนี่ก็ลืมไปแล้วนะว่าทำตัวอะไรไป ในครั้งนี้ก็จะอยู่กับตัวอย่าง Aggjin ครับ ประวัติของ Aggjin เนี่ยมันมีไม่เยอะนะครับ เอาจริงๆคลิปนี้น่าจะสั้นอยู่พอสมควร โอเค เราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ Aggjin นะจะเป็น Mobile Suit ของทาง Neo Zeon ที่มีการสร้างขึ้นมาในตัวของเนื้อเรื่อง ซึ่งจะอยู่ในช่วงปี ยู ซี เก้าสิบสอง แต่ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยตัวของ Aggjin นั้นมีตัวตนอยู่ตั้งแต่ในช่วงสงคราม หนึ่ง ปี หรือว่าปี ยู ซี เจ็ดสิบเก้า แล้วครับ โดยตัวของฝั่งกองทัพซีออนในเวลานั้นเนี่ยได้มีการพัฒนา Mobile Suit อาร์คซีรีส์ขึ้นมา ซึ่งอาร์คซีรีส์ก็คือหุ่นอาร์คธรรมดา อาร์คไก อาร์คกูไก จัวกู โซก๊อก เป็นหุ่นอาร์คซีรีส์ แล้ว Aggjin ตัวนี้ก็เป็นหุ่นอาร์คซีรีส์เช่นเดียวกันครับ โดยตัวของมันเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาหลังจากอาร์คเหล่านั้นผ่านไปแล้ว ซึ่งพวกนั้นเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในการโจมตีฐานเจโบโร ส่วนตัวของ Aggjin เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในการต่อสู้ทั่วไปบนพื้นโลกนั่นเอง ตัวของมันจะถูกพัฒนาต่อขึ้นมาจากอาร์คไกให้เป็น Mobile Suit สำหรับการใช้งานใต้น้ำโดยเฉพาะ แต่ถ้าว่าหลังจากเหตุการณ์วันที่ เจ็ด พฤศจิกาปี ยู ซี เจ็ดสิบเก้า หรือว่า Operation Odessa นั้นทางกองทัพซีออนได้พ่ายแพ้บนโลกแล้วย้ายขึ้นไปต่อสู้กันบนอวกาศแทน Aggjin ที่เป็น Mobile Suit สำหรับการใช้งานบนโลกจึงต้องมีการปรับเปลี่ยนแผนในการพัฒนาให้มันสามารถที่จะใช้งานบนอวกาศได้แทน เครื่องยนต์ใบพัดสำหรับการใช้งานใต้น้ำถูกถอดออกแล้วนำเครื่องยนต์ thruster มาติดตั้งแทนตัวของ Mobile Suit ก็เลยจะไม่สามารถใช้งานในน้ำได้ ระบบระบายความร้อนของ Mobile Suit ซึ่งเดิมทีนั้นจะเป็นการใช้ระบบระบายความร้อนด้วยน้ำถูกเปลี่ยนไปใช้ระบบระบายความร้อนแบบ Mobile Suit ทั่วไปแทนหรือคือจาก พี ซี ที่ติดเซตน้ำไปติดเซตปกติแทนนั่นเองครับถึงแม้ว่า Aggjin จะขาดความสามารถในการต่อสู้ใต้น้ำไปก็ตาม แต่ความสามารถด้านการรบของมันก็ไม่ได้ด้อยลงเลยนะครับ อีกทั้งน่าจะเก่งที่สุดในบรรดาหุ่นซีรีส์อาร์คทุกตัวแล้วก็ว่าได้ โดยตัวของมันนั้นจะมีจุดเด่นที่ว่ามีการติดตั้งเครื่องปฏิกรณ์พลังงานเอาไว้จำนวนทั้งหมด สอง ตัวด้วยกันอยู่ที่หัวของ Mobile Suit ส่วนหัวของมันก็เลยจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าตัวอื่นๆเครื่องปฏิกรณ์พลังงาน หนึ่ง ตัวจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ วัตต์ มี สอง ตัวรวมกันก็กลายเป็น สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบ วัตต์นั่นเอง ซึ่งจะได้ว่าโคตรจะเยอะเลยก็ว่าได้ เหตุที่มีการให้พลังงานของเครื่องเยอะขนาดนี้เนื่องจากว่าตัว Mobile Suit นั้นอาวุธหลักของมันคือ beam นั่นเองครับ อาวุธแรกของ Mobile Suit Mega Particle Gun เป็นอาวุธ beam ที่มีการติดตั้งไว้ที่แขนทั้งสองข้างของตัวเครื่อง อาวุธที่สอง Missile Launcher สี่ช่องยิงมีการติดตั้งไว้ที่แขนขวาของตัวเครื่อง อาวุธที่สาม Claw หรือว่ากรงเล็บมีการติดตั้งไว้ที่แขนซ้ายของตัวเครื่อง และอาวุธสุดท้าย Diffusion Beam Cannon เป็นปืน Beam Cannon จำนวน สี่ กระบอกมีการติดตั้งไว้ที่ส่วนหัวของตัวเครื่องเลย ซึ่งอาวุธนี้แหละที่จะเป็นอาวุธที่กินพลังงานของตัว Mobile Suit ที่ด้านหลังของ Mobile Suit จะมีการติดตั้ง Backpack Thruster สำหรับการใช้งานในอวกาศ ซึ่งความสามารถของ Backpack Thruster นี้มีกำลังขับเทียบเท่ากับ แซก เอฟ สอง ซึ่ง แซก เอฟ สอง เนี่ยมีกำลังขับสูงสุดอยู่ที่ ห้าหมื่น สามพันสี่ร้อย กิโลถึงแม้ว่ากำลังขับของ backpack จะเทียบเท่ากับแซก เอฟ สอง แต่ไม่ได้หมายความว่าความเร็วของหุ่นมันจะเทียบเท่ากันนะครับ เนื่องจากว่าตัวของ Aggjin เนี่ยมีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดแปด ตัน หนักกว่าแซก เอฟ สอง เท่าตัวเลยครับ ตัวของเครื่องก็เลยจะมีการติดตั้ง thruster ส่วนขาเอาไว้ด้วยเพื่อเพิ่มความเร็วให้กับหุ่นเอามาเสริมในจุดนี้จากการที่ส่วนหัวของมันนั้นมีขนาดใหญ่อีกทั้งยังมีเครื่องปฏิกรณ์พลังงานอยู่ที่หัว ส่วนหัวก็เลยจะมีการสร้างให้มีความแข็งแรงทนทานมากกว่าส่วนอื่นๆของร่างกายวัสดุที่ใช้ในการสร้างมันคือ Super Hard Alloy Steel หรือว่าโลหะผสมเหล็กคาร์บอน เป็นวัสดุที่ใช้ในการสร้าง Mobile Suit ส่วนใหญ่ของซีออนอยู่แล้ว ตามตัวของเนื้อเรื่องว่ากันว่ามีการวางแผนที่จะนำเครื่องนี้ไปใช้งานในการต่อสู้ที่ฐานบนดวงจันทร์ซะก่อน หรือก็คือเป็นศึกก่อนที่จะเข้าสู่ป้อมอัลบาคูนั่นเอง แต่ก็ไม่ได้มีบันทึกว่ามีการนำเครื่องนี้ไปใช้งานจริงในการต่อสู้หรือเปล่าหลังจากนั้นก็จะกลายเป็นเนื้อเรื่องของมูนกันดั้มในปี ยู ซี เก้าสิบสอง มีการปรากฏตัวของเครื่อง Aggjin อยู่จำนวนหนึ่ง ถูกใช้โดยทหารของนีโอซีออน ซึ่งหนึ่งในนักบินที่มีการปรากฏตัวก็คืออากอสลากาโต หรือว่าอดีตนักบินวากิวก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นมูนกันดั้มนั่นเองครับ โดนซีลหุ่นไปก็กลายเป็นว่างั้นกูมาใช้เครื่องนี้แทนก็แล้วกัน Aggjin ถูกส่งให้เป็น Mobile Suit กำลังเสริมของยานอาตาลันทรีในตัวของเนื้อเรื่องเครื่องนี้ก็เข้าต่อสู้กับมูนกันดั้มแล้วก็มีอยู่หนึ่งตัวด้วยที่มิโนวานั้นขึ้นไปนั่งครับ ซึ่งก็เป็นลำบากพระเอกภาคมูนช่วยออกมาจากหุ่นเพราะมันจะตกสู่ชั้นบรรยากาศโลก คนดู anime unicorn มาก่อนก็จะแบบว่าอีกแล้วเหรอ ตกจากที่สูงอีกแล้ว โอเค anime HIME ครั้งนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าไลฟ์หน้า สวัสดีครับผม
泣いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。